สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูต่ายอยู่ที่บริษัท ดีออลพลัสนะคะ บริษัทน้องใหม่ด้านอาหารเสริมสุขภาพนะคะ และตอนนี้หนูต่ายก็นั่งอยู่กับคุณหมอธงไชย พวงดี สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นให้คุณหมอแนะนำตัวก่อนนะคะ
ครับ ผมคุณหมอธงไชย พวงดีนะครับ ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของอาหารเสริมนะครับ แล้วก็สมุนไพรครับ
อ่าเป็นที่รู้นะคะ อย่างที่คุณหมอแนะนำมาก็คือ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพและอาหารเสริมนะคะ ในด้านของ อ่าสมุนไพร และที่อยู่ตรงหน้าหนูต่ายนี่คือผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ ดีออลพลัส เดี๋ยวให้คุณหมอแนะนำนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ครับ ตัวตัวแรกเลยนะครับ ก็ภายใต้แบรนด์นะครับ เจ ดี Cap นะครับ ซึ่งกลุ่มพวกนี้จะจดทะเบียนเป็นอาหารเสริมนะครับ จะจะอยู่ในกลุ่มของพวกที่มีปัญหาในเรื่องของพวกข้อเข่านะครับ พวกกระดูกนะครับเนาะพวกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับเนาะพวก เส้นเอ็นนะครับเนาะที่มีปัญหาในกลุ่มพวกนี้ก็ซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศนะครับ ทุกทุกอาชีพทุกวัยนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเริ่มมีปัญหาตรงนี้กันแล้วนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เห็นมาเนี่ยนะครับเนาะในหลายๆค่ายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีประเภทเดียวนะตัวเดียวนะครับ แต่ว่าของ ดีออลพลัส เนี่ยนะครับ นอกจากตรงนี้ในเรื่องของพวกข้อต่อพวกกระดูกนะครับ เรายังมี สมุนไพรไทยนะครับ ซึ่ง เป็นยาแก้ปวดยาคลายเส้นนะครับ ที่ดีที่สุดนะครับ ปลอดภัยที่สุดนะครับ ซึ่งมีบทวิจัยแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขของเราเนี่ยสนับสนุนให้ขึ้นเป็น ยาบัญชีหลักแล้วนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราสองตัวประกอบกันนะครับ
ขึ้นเป็น
มันก็จะครบวงจรทั้งหมดเลยนะครับ ในโลกในกลุ่มนี้
ค่ะ และอย่าง เจ บี Cap อะค่ะ คุณหมอ ส่วนผสมหลักๆ หนูเห็นมีนี่ปลาฉลาม
อ่านะฮะ
มันคืออะไรคะ
ก็ตัวหลักเนี่ยตัวหลักตัวพระเอกเขาจริงๆเนี่ยเนี่ยมันประกอบไปด้วยทั้งหมดเนี่ยหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะเอาเอาตัวที่เป็นหลักๆเด่นๆเลยนะครับที่เขาเรียกว่าคอลลาเจนประเภทที่สองนะครับหรือว่าคอลลาเจน
ค่ะ อืม
type two นะครับ
อ
แต่ว่าขืองเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์
ม
type two ตัวนี้นำเข้ามาจากอเมริกานะครับ
อืม
เขาเลยเรียกว่า ยู ซี ทู นะครับซึ่งเป็น
อืม
คอลลาเจนที่แพงมากนะครับโลละแสนกว่าบาท
โอ
นะฮะโลละแสนกว่านะครับเนาะแล้วนอกนั้นเราก็คือที่ใส่เข้าไปก็คือกระดูกอ่อนปลาฉลามเห็นไหมครับไม่ใช่ของถูกๆเลยนะครับเนาะกระดูกอ่อนปลาฉลามแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือพระเอกอีกตัวก็คือขมิ้นชันนะครับ
้ ค่ะ ขมิ้นที่เรามาตำน้ำพริกแกงใต้เนี่ยนะคะอืม
ใช่ครับอันนี้เรา มีบทวิจัยไปทั่วโลกเลยนะครับว่าหนึ่งในเรื่องของการอักเสบนะครับพวกเนื้อเยื่ออะไรต่างๆนะครับ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันสามารถที่รักษากลุ่มพวกนี้ได้ดีกว่ายาแก้อักเสบ ในแผนปัจจุบันอีก
อ๋อ
นะครับแล้วนอกนั้นเราก็ยังมีนะฮะอีกหลายๆตัวที่ผสมอยู่นะฮะก็อย่างเช่น
ค่ะ
งาดำเห็นไหมฮะนะขิงอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า ค่ะ อืม
วิตามิน ดี สาม
อือฮึอ๋อ
นะครับแล้วก็โดยเฉพาะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ จะเป็นในเรื่องของแคลเซียม
อือฮึ
นะครับ ascorbate แคลเซียมของเราเป็นแคลเซียม
ค่ะ
ascorbate นะครับแล้วซึ่งเราใส่ไป
อืม
จำนวนไม่เยอะนิดเดียวไม่เหมือนกับบริษัทหลายๆบริษัทนะฮะซึ่งเน้นให้
ค่ะ ให้ทานแคลเซียม
ผู้ป่วยกลุ่มพวกนี้ทานแคลเซียม
อือฮึ
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราดูบทวิจัยแล้วเนี่ยนะวิจัยกันระยะหลังๆเนี่ยนะครับว่าการที่เราบริโภคแคลเซียมไปจำนวนมากๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดผลดีต่อร่างกาย
ค่ะ
นะครับเนาะ
อ้าวหนูนึกว่ามีผลดีซะอีก
ไม่ดีครับนะไม่เกิดผลดีต่อร่างกายนะครับเพราะหนึ่งเนี่ยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มคนไทยเราเนี่ยจะขาดแคลเซียมพวกนี้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของประชากรนะครับเพราะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพวกเนื้อสัตว์พวกในผักทั้งหลายนะครับทีนี้เราจะเห็นว่าที่ผ่านบริษัทขายตรงมาเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับเนาะส่วนใหญ่จะเน้นกันแคลเซียมแคลเซียมนะครับเพราะส่วนหนึ่งเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ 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 ใช่ใช่
ที่เท่าที่ผมดูจากอาการคนไข้ที่บริโภคกลุ่มพวกนี้เข้าไปเนี่ยเราจะพบว่าคนกินเนี่ยไม่ได้ดีขึ้นมาเลยบางรายนะครับกลับปวดมากขึ้นนะหนักกว่าเดิมต้องโยนทิ้งนะครับ
กลับหนักกว่าเดิมค่ะ เออ
แล้วก็มาโทษว่ายามันขับมันขับมันเขิบอะไรไปทำนองอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วมันก็คือบริโภคโกนเกินนะครับแล้วร่างกายขับออกไม่หมดนะครับแล้วบางรายเนี่ยบางทีเนี่ยมันไปไปพอกทำให้เกิดหินปูนไปเกาะกระดูกขึ้นไปอีกอ่ะ
ไม่เห็นยาดีเลยเออ ค่ะ เกินขนาด อื ม อืม ที่บอกว่าอันนู้นงอกขึ้นมาอันนี้งอกขึ้นมาอ๋อนี่คือผลข้างเคียงของที่เราทานแคลเซียมเกินขนาดอ๋อ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้นี่คือข้อเสียเนาะ
ครับครับ
อืมค่ะแต่ของเราก็มีแต่ในปริมาณที่พอเหมาะที่ร่างกายสามารถทานได้ดูดซึมได้ง่ายๆค่ะ
ครับ ใช่ครับนิดเดียวฮะถ้าเราดูนะดูจริงๆนะนิดเดียวฮะนิดเดียวครับ
อ่านอกจากนี้แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งคือเดลิทเอ็นที่เป็นสมุนไพรค่ะ
อีกตัวก็คือเดลิสเอ็นนะฮะ เดลิสเอ็นนี่จะเป็นสมุนไพรนะครับเนาะจะเป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ตัวหลักเขาก็คือ เถาวัลย์เปรียงนะครับเถาวัลย์เปรียงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยฮะเป็นยาแก้ปวดที่ดีที่สุดนะครับปลอดภัยนะครับไม่กัดกระเพาะไม่ทำลายไตนะครับ
ค่ะ อืม
มีบทวิจัยที่ชัดเจนนะครับแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยให้ขึ้นเป็นยาบัญชีหลักแล้วด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าบ้านเมืองเราเนี่ยบางทีเราเราไม่ใส่ใจตรงนี้นะครับอันนี้ก็นอกจากเถาวัลย์เปรียงแล้วเนี่ยยังประกอบไปด้วยตัวอื่นๆในเรื่องของที่มันเกี่ยวข้องกับพวกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นด้วยนะอย่างเช่นกำลังเสือโคร่งอย่างเงี้ยนะอย่างเช่นไพลอย่างเงี้ยไปลดการอักเสบไปอะไรเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแบรนด์ของ
อื มค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ดีออพลัสเนี่ยจึงแตกต่างกับ แบรนด์ยี่ห้ออื่นๆตรงที่ว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์คู่กันนะครับแล้วมันจะเกิดประโยชน์ประเภทครบวงจรหมดเลยนะครับในเรื่องของพวกกระดูกนะฮะ
อืม ค่ะ อย่างนี้คุณหมออย่างที่คุณหมอบอกสมุนไพรอย่างนี้เราอย่างที่เขาขายตามตลาดนัดน่ะ กับของเราอะค่ะ มันต่างกันไหมคุณหมอ
โดยเฉพาะกลุ่มนะฮะกลุ่มเท่าที่ศึกษาตามแฟนเพจหรือว่าตามเว็บไซต์อะไรต่างๆนะครับที่โฆษณากันอยู่อย่างแพร่หลายเนี่ยมันก็จะแยกออกมาเป็นประมาณสามกลุ่มนะครับกลุ่มที่หนึ่งก็คือสมุนไพรแบบเนี้ยสมุนไพรเดี่ยวอย่างเงี้ยนะครับเนาะซึ่งมันไม่ใช่สารสกัดนะครับเนาะซึ่ง
ค่ะ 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 ค่ะ
ทานเข้าไปแล้วเนี่ยถามว่ามันก็ดีส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าจะให้มันหายขาดไปเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับเนาะแล้วก็กลุ่มพวกนี้ก็จะเห็นว่าราคาค่อนข้างถูกนะครับเนาะกลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มประเภทคอลลาเจนประเภทชง
อ่า ชงค่ะ
นะฮะชงดื่มนะครับเนาะส่วนนี้ก็ราคาปานกลางนะครับราคาปานกลางแต่ถามว่ามันก็ดีระดับหนึ่งแต่ว่าจะให้มันดีสุดยอดเลยเนี่ยมันคงเป็นไม่ได้เพราะยกตัวอย่างนะอย่างสารสกัดจากขมิ้นชันเนี่ยนะครับถ้าเอาผสมไปในในคอลลาเจนประเภทชงเนี่ยถามว่าดื่มได้ไหม
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ไม่ได้ถ้าบางคนกลิ่นมันแรง
ไม่ได้รสชาติมันไม่ได้เลยครับแล้วก็กระดูกอ่อนปลาฉลามนี่เราจะผสมไปได้ไหม
ใช่ ไม่ไม่ได้อ่า
ไม่ได้กลิ่นคาวเต็มไปหมดเลยใช่ไหมก็จะทานไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็จะดีส่วนเฉพาะหนึ่งนะครับแล้วโดยเฉพาะไอ้กลุ่มตัวที่สามก็คือกลุ่มพวกนี้นะครับกลุ่มพวกนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ ที่เป็นอาหารเสริม
อาหารเสริมที่สกัดออกมาแล้วนะครับแต่นี้ว่าจะดีขนาดไหนเนี่ยนะครับก็ขอให้ท่านเนี่ย พิจารณาที่สูตร นะครับดูที่สูตรเถอะพี่น้องนะครับไม่ใช่ว่าเราเราสักแต่กินนะครับนะเพราะฉะนั้นบริษัทดีออพลัสเนี่ยถึงบอกว่านะครับอยากให้ผู้บริโภคทุกท่านเนี่ยได้ศึกษาข้อมูลก่อนกินนะครับก่อนที่จะซื้อไปนะครับอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดนะครับเพราะว่าเรามั่นใจผลิตภัณฑ์ของเราว่าออกแบบมาโดยเฉพาะกลุ่มพวกนี้โดยตรงครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะแล้วนอกจากที่หนูเห็นอยู่สองตัวนี้ทางบริษัท ดีออพลัสยังจะมีผลิตภัณฑ์อะไรออกมาอีกไหมคะ
ครับ ก็ ตัวที่กำลังขออย.ไปที่อเมริกานะครับส่งสูตรไปเรียบร้อยหมดแล้วเป็นสูตรเฉพาะของบริษัทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่มใหญ่นะครับกลุ่มใหญ่ที่มีปัญหากับประชากรของประเทศเรานะครับก็คือกลุ่มในโลกของโรค เอ็น ซี ดี เอส นะครับเนาะซึ่งกลุ่มนี้ประมาณ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศอย่างเช่นพวกเบาหวานพวกความดันพวกไขมันนะครับพวกเส้นเลือดตีบพวกอัมพฤกษ์อัมพาตหัวใจนะครับแล้วก็รวมทั้งโรคกรดไหลย้อนกระเพาะอาหารด้วยด้วยนะครับ
โอ้โรคโรคก็เรียกว่าโรคยอดฮิตของคน
ครับโรคโรคยอดฮิตครับ
ของคนไทยนะคะ
ครับ
แล้วเอ่อ ทำไมคุณหมอถึงมาเปิด บริษัทดีออพลัสคะ
สาเหตุที่เปิดเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยนะครับเราเราอยู่ในวงการพวกขายตรงมานานนะครับผ่านอาหารเสริมมาเยอะผ่านสมุนไพรมาเยอะนะครับเนาะหลายๆยี่ห้อหลายๆแบรนด์เนี่ยเราก็บอกตรงๆว่า
ค่ะ ค่ะ
มันมันไม่ถึงที่สุด
ค่ะ
นะครับมันไม่ถึงที่สุดนะฮะตอนนี้เราก็มานั่งคิดเราเป็นผู้เชี่ยวชาญเรารู้นะครับเราผ่านผ่านผ่านการทดลองทดสอบมาจากสมาชิกเนี่ยเป็นระยะเวลาเนี่ยเกือบยี่สิบปีมาเนี่ยนะครับเรารู้เลยว่าอันไหนที่มันจะดีหรือจะไม่ดีเนี่ยนะครับเราก็เลยมาทำแบรนด์ของเราเองนะครับเพื่อที่จะให้หนึ่งเนี่ยนะครับผู้บริโภคเนี่ยนะครับได้รับประทานสินค้าดีนะครับราคายุติธรรมเหมาะสมไม่เอาเปรียบนะครับแล้วเป็นสินค้าที่ทานแล้วได้ผลจริง
ค่ะ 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 อือฮึ
นะครับ
ค่ะ แล้วเอ่อ นอกจากเดี๋ยวท่านผู้ชมเปิดมาเจอคลิปของเราอะ คุณหมอเรามีช่องทางจำหน่ายที่ทางไหนอะคะ
ก็ช่วงนี้นะครับก็สั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ
แฟนเพจ ดีออพัท
นะฮะแฟนเพจดีออพลัสนะครับแล้วก็จะมีเบอร์โทร
นะคะ
ตัวแทนหลักนะครับอยู่ที่นั่นนะครับสามารถที่จะติดต่อประสานงานได้เลย
อืมค่ะ ได้ทุกได้ทุกท่านเลยนะคะก็ทั่วประเทศนะคะตัวแทนจำหน่ายนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนจบท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรของตัวแทนจำหน่ายไปให้นะคะ ก็วันนี้เราได้ความรู้เกี่ยวกับอาหารเสริม ดีออพลัส แล้วก็ เจ ดี แคป มาเยอะเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณหมอธงชัยพวงดีมากนะคะ ก็วันนี้ได้ความรู้แน่น หนูต่ายกับคุณหมอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี